สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้วมีพ่อใส่แต่บักนี่น้อยตัวนี้บักผีเป่าตัวนี้
ครับสวัสดีครับ น้ำมา
ฮะ
น้ำมา
แม่นบ่น้ำหยังน้ำหยัง
น้ำฝน
น้ำ <laughs> ไปเฮ็ดหยังมาก่อนไปเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวปลาครับ
ไปเอาปลาใส่ปลาอยู่ใส่
นี่ครับ
ไปพี่น้องมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้
กินข้าวน้ำกันครับ
กินข้าวด้วยกันกินข้าวด้วยกันโอ้ยแต่ว่าตอนนี้ยุ่งยากแม่นแม่ยายพ่อกับอีเมียแม่ยายพ่อกับอีเมียกับอีเมียอีเมียแม่ยายบ้านอีเมียเกียบพี่น้องครับเบิ่งด้วยครับตอนนี้กำลังวุ่นวายไพ่ถุงกันด้วย
มาเด้อมาคั่วปลาเด้อพี่น้องเด้อ
วุ่นวายไพ่ถุงกันอยู่นะครับเอาลูกสาวก็มาคั่วซอยแม่ยายพ่อนี่สิได้ไปสอบน้ำมัวนี่
ไปปลา
โอ้ยถอดดอกนี้มันเศร้าอะล่ะฝนก็ได้ไอ้สมบทบาท
ไป
โอ้ย
พ่อก็ไปเอาอยู่บ้านเพิ่นคือกัน
ใส่ไว้อีกอยู่พี่น้องรอบเหย้ารอบเหย้าปลาแหลกพี่น้องมันปลาแหลกปลาแหลกปลาแหลกงวนนี่ปลาแหลก
ไข่ปลาเนี่ยพุ่นน่ะ
ปลาดิแม่
ไข่มันเด้อนี่เด้อไข่เด้อ
ไข่พี่น้องไข่
ไข่มัน
สุดยอดเลยสุดยอดเลยแม่เฮาไข่มันเอาเฮ็ดหยังแม่นี่เฮ็ดสมบ่
คือว่ามาเอาปลาไปปิ้งเขาก็สิเฮ็ดส้มปลา
โอ้ให้แม่บ้านเฮ็ดสมผู้ใดเฮ็ดสมแซ่บผู้นั้นได้เฮ็ดพี่น้องปื๊ด
ไข่มัน
ไข่สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
เอาใส่ถ้วย
เอ้ยเป็นแต่ปลาสอยครับเป็นแต่ปลาสอย
ถ้วยมาตัก
แต่ปลาสอยตั้งนี้จัดลั่นเป็นผู้ทำการโซโล่ปิ้งย่างคนหน่อยพริกนี่ด้วยลูกพริกกันนี่เอาเนี่ยมาขีบมันสิฮ้อนมือ <laughs> จัดลั่นเราสิตำบักฮวงนะครับตำบักฮวงตำบักฮวงพี่น้องอื้อหือสุดยอดเลยนะครับพี่น้องตำบักฮวงปิ้งปลา
สูตรยโส
เมียนสูตรยาโสปีละครั้งครั้งละปี ปีละครั้งครั้งละปีมื้อคืนนี่บ่ได้นอนได้มื้อคืนนี่ผม
เอาไปปิ้ง
นะครับพี่น้อง
ที่หนัง
ไปบ้านนี่ <laughs> วานจนว่าศอกเลือนมื้อคืนนี่
เอาเคียงเนี่ย
เยอะเยอะนี่ฮะ
หมื่นปี
บ่เป็นเหมือนมันวานดูไหมอาจารย์เอ้ย
เอาหลายมันได้คนพ่อมัน
มันวานดูมันวานดูก็เลยอันนั่น
ว่ามันหมื่นเนาะ
บ่ได้เหมือนโอ้
เก่าหมื่นนี่สอบเลย
รวมด้วยช่วยกันครับพี่น้องรวมด้วยช่วยกันนะครับ
เคียงอยู่ทางใน
เกลือบักเม็กครับพี่น้องมักไว้ สูตรอีแม่ปีสูตรนี่คือ
มาแต่ตัวแข็ง
ตัวแดงจึงคืงเลยนะครับพี่น้อง
ตั้งบ่มีสิบัด
รวมด้วยช่วยกัน ตัวบางอย่างอยู่เนาะแม่เนาะเฮ็ดปลาเค็มนะคันเป็นทางอุบลเป็นเพิ่นเฮ็ดปลาเค็มนี่แม่นี่
เนี่ย
ทางนี้เฮ็ดปลาเค็มนี่เฮ็ด
ปลาเค็มปลา
แม่เฮ็ดสมอันปลาตะเพียนเป็นบ่
เป็น
บ่เป็นคือบ่เฮ็ดกินได้แม่
เฮ็ดแม่เฒ่า
แม่ให้แม่ยายบ้านเป็นผู้เฮ็ดนั่นนี่ก็สมเฮ็ดสมปลาตะเพียนสมปลาตะเพียนสม
ส้มตัว
ปีกายนี่วานมีตั้งแต่ปลากระแยงกับปลาอันใส่ตันปลาคุยลามปีนี้มีแต่ปลาสอย ผมจนตกใจเนาะปลาตัวว่ามันขังไว้ไหมแต่เอาเหยื่อวานก็บ่ถือคักปานนี้
ทั้งเดี๋ยวนี้ทั้งแจกทั้งขาย
ทั้ง ปันพี่ปันน้องกิน
ปันพี่ปันน้องไปกิน
ปันพี่ปันน้องกิน อันไทบ้านแพงจนเงือดผมแหม แหปากเดียวได้สองถุงปุ๋ยพุ่นน่ะว่าว่านจังได๋ค่อยว่านคักแท้ว่านจนศอกเลือน <laughs> เอากระทิดวนอยู่ สองคนมื้อคืนนี่ อันนี้ปลารอบปลารอบ
ดมหาเมียมึงตีภาษาว่าเกียร์รถแต่ศูนย์แท้
อีพ่อใหญ่อีพ่อโต่งกับอันคนน้อยไปใส่
มึงดม
โอ้ยจักว่า
เจ้าว่าเบิ่งบางนึงนี่แหม่
ไปหยัง
ดมไม่รู้เล็กมึงเฮ็ดจังไดก็บ่นึงหั่นดมไปฟ้องเบิ่งดู
ผีเป่าเอ้ยดมเกียร์
ดมเกียร์แหม่โทษทีพี่น้องโทษทีมึงดมหาแม่มึงติเกียร์ซะดอก
มันคิดว่า ดมเกียร์
โอ้ยมันก็จะดมเกียร์แหม่
โอ้
บ่เคยเห็นเกียร์เม็ดใหญ่
กะเจี๊ยบบ่ปากหยามาดมเกียร์แห้ม่
โอ สิไปหยังกว่าคือคอยห่อหน้าห่อตานะ
สิไปเบิ่งเลีย
มันหนาว เบิ่งเรือครับ
เอาไปเบิ่งเรื่องมันได้ห่อหน้าอยู่ติ
พอครับ
มันไปเกี่ยวกันหยังบาดนี้เอา
ย่านาดำ
โอ้
ย่านดำครับ
ยแดดก็บ่มีฝนก็บ่มีนะ
เอามื้อคืนนี่ยังว่า หา
เอาน้ำมาใส่อีกแม่เข้มน้ำ
จนว่าวินเนาะ จนว่าวินหาหมวกอันนั้นให้แม่
เอาเรื่องขอตั้งแต่
บ่คือ
ซอย
ถอนเจ็ดก็ได้
เศร้าเลย
กันซอย
ลูก
แต่เก่า
กันพี่น้อง
ถอนเจ็ด
บ่คือเศร้าเลยแต่เก่า
เฮ็ดรถเฮ็ดรถ
สมไข่ปลาเนาะแม่เนาะสมไข่ปลาที่แซ่บ
ละ เทียมตักน้ำมาใส่อีกนะลูก
ไข่ปลา
สมไข่ปลาสมไข่ปลาพี่น้องนะครับปลาตะเพียน
เอานั่ง
ถือแหปลาผมก็บ่เคยวานได้คักปานนี้จักเทื่อผมจนตกใจเนาะ
ตั้งเอาเบิดหรอบ่แม่
ปลาด
ใส่กะละมังนั่น
ห้าวขึ้นมา
ได้กะละมัง
เด้อ
ห้าวขึ้นมาได้มีตั้งแต่ปลาสอยพี่น้องเลย
เบิ่งแน่โตปลาแม่
มีแต่ตัวมีตัวใหญ่ปลาตะเพียนปลานั่นนี่
บอก
แต่ว่าตอนนี้อันพ่อใหญ่ยังใส่ไว้อยู่
แม่ครับ
รอบยาว
บอกอย่างเดียว
แต่ว่าได้ยินว่ารอบเนี้ย
คอนโด
รอบยาว
รอบเนี้ย
โอ้รอบโอ้
อันได้ยินว่าไปน้ำน้ำเดี๋ยวมาขึ้นพี่น้องได้ไปเอาซอยมาขึ้นนี่น้ำมันมา
รอบยาวเตี้ย
<laughs> รอบยาว
รอบยาว
ไปน้ำน้ำติ
แม่นไปน้ำน้ำโม่เอาขึ้นให้
ไปน้ำน้ำ
โม่หางุ่มให้
พากัน
ได้แต่พอผู้เรามาส่งเงินแม่ลำพ่อผู้เฒ่านี่
โอ
แล้วว่าได้ไปเอาขึ้นซอยกันอยู่ว่าซั่น
้ โอ
น้ำมันมาแห้ง้เอาบ่ทัน
ไปหมดเดา
ไปดึงขึ้นซอยกัน
ผมก็ได้แหปากเดียวนะเมื่อคืนนี่ไปยองอยู่หั่นกับทิดวด
แล้วนี่เสียไปใจแล้วบ่
เสียบ่
ทิดวดเมื่อยนะ ทิดวดเมื่อย
หลาย
อันนี้เมื่อคืนนี่พี่น้องม่วนขนาดเลยบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้นะครับพี่น้องบ่คิดว่ามีมื้อนี้
เอาอัน เข้ม
เพราะว่ามันแรงซะเหลือเกิน
ตักแตนอยู่หันลูก
บ่คิดว่าสิตก
บ่คิดว่าสิตกว่าซั่น
แอว
บ่คิดว่าสิตก
บ่คิดว่าสิตกบ้านแพง
แต่ว่าสะดุ้งแม่ยายเผานี่คือสิแม่นเอาใส่ถุงไว้หั่นล่ะ
โอ้ยันเป็นบักแตงพระอยู่
มื้อแรงมื้อแรงมื้อแรง
มื้อแลงอีกแล้วมื้อแลงอีกแล้ว
แล้วนะครับสะดุ้ง
ฮะ
แล้ว
ถ้าปีกายมันแห้งแห้งซ้ำใดเดี๋ยวเอาเสียกไปดึงเอาเอาคอนโด
แน่อยู่ว่า
อันเพราะว่า จักไม้ก็ไปนั่นแล้วจักไม้ก็ไปซ่อมน้ำมู
หยัง
ผมมารถมอไซค์ล้มเด้
แล้วแต่เด็กก็เลยว่า จนว่าก็เลยว่า
มอไซค์ไผลมเอ๊ะเด้
อ้าวมอเตอร์ไซค์ล้ม
มอไซค์ลม
ไม่หยังว่านี่
ดี
มันกลุ่มอกกลุ่มใจ
เตี้ยขึ้นมาพี่
มอเตอร์ไซค์ล้ม
ดินมันยุบ
ดินมันยกเตี้ยขึ้นเทิง
ดินยมมอเตอร์ไซค์ล้มนะพี่น้อง
เตี้ยขึ้นเทิง้
โอ ย
เตี้ยขึ้นเทิง
เอา
ดินมันยุบดินมันยุบ
โอ้เดี๋ยวหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของจานลั่น เราเป็นผู้
จอดอยู่ซื่อก็ล้มเนาะ
ขี่ป่า
ตักแตนอยู่หันลูก
ขอบคุณที่พ่ออีแม่ที่มาซอยกันนะครับพี่น้องหลายครับปีละเทื่อเทื่อละปีบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้คิดว่าแม่นปีนี้สิได้ซื้อปลาแดกปากแดงกินเด้อคิดว่า
ปลาแดก
อันนั้นก็ซื้อกินคือเก่า
คิดว่าสิได้ซื้อกิน อันนั้นก็ซื้อกินคือเก่า
นั่นก็ซื้อกินคือเก่าแต่ว่าส่วนนี้เอา
อันนี้เฮ็ดเป็นปลาเค็มใหญ่
อันนี้เฮ็ดเป็น
ปลาแดก
ปลาแดกปลาร้า
ปลาร้าแซ่บปลาร้านัว ไปซื้อเกลือบางหันอันหน้า
ฮะ
พี่บอกมาพี่
เขียวจนว่า
ไปหัวตะกะแตน
เอาเขาแล้วมีพ่อว่าซั่นคั่วปลาว่าซั่น
ขวดตะแตนลูก
แม่ว่าเอาไปกันสักก่อน
อยู่ในเฮียน
หัวตะกะแตนสักก่อนซิม
ตัวใหญ่คักพี่น้องครับตัวใหญ่คักตัวใหญ่คักปลาสร้อย
อยู่ในขวดในเฮียน มันอยู่ในตู้เย็นไหมอยู่ไส
ที่ใส่ล่ะจากน้ำเพียง
ยอดสุดยอด
เอาเกียร์ใส่ไปกะละมังดำ
คนเดียว
เอาถุงมาไปหาถุงมา
มาเจ้าว่ามันเขาสามมือนี่มันหัวก็มือที่สองนึงเด้นี่
เล็ก เล็ก
พายุบ่
พายุว่าเขาสามมือเด้
ตักเกียร์ไปใส่หันไหนแม่นี่
เขาสามมื้อ
อันนี้มือที่สองเด้นี่
เขาตักไปแล้ว
ยังบ่เนาะคันธนานี่เนาะบาดนี้
ใส่คุณ
<laughs> ยังบ่เนาะคันธนานี่เนาะ
จักสองจานนี่ล่ะ
<laughs> จักว่าสิไปไสแหน่เด้อนี่
ใส่ใส่เอาใส่ใส่ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วพอแล้วเออพอแล้ว
ใส่แล้วเด้ ใส่แล้ว
ไป
แต่ว่าอันเขาแซ่ซื้อๆเพราะเขาสิได้ไป
เฮาสิได้ล้างอยู่
เนี่ยพี่น้องสูต
เขาสิได้ล้างแล้วก็เขาจังเสียน
ร ปลาร้าแซ่บปลาร้านัว คั่วปลาแล้วปลาสดๆคั่วแล้วเอาใส่เกลือบักเม็ก
อัน เรียกบ่จังสีนี่ไหมเพราะว่าอันนี้เขาแซ่บ่ให้
มักไหม
หมักน้ำไว้พี่น้อง
มันนั่น
บ่ให้มันแน่สั่งบ่
เน่า
เนี่ยมันสั่งซื่อๆ
ให้มันแน่สั่ง
บ่ให้มันสั่ง
ปลาสดๆเลยพี่น้อง สดๆสดๆ
ไปตอนซ้อนอีหลีตรงนี้
<laughs> สันสิว่ามันแม่นปลาหยามันตัวใหญ่แต่ปลาสร้อยใหญ่ปานนี้แม่ผมก็บ่เคยเห็นปลาสร้อยใหญ่ปานนี้ ตัวเดียวนี่คือคุ้มค่าเลย
มื้อนั้นบ่ได้แพ้แม่น่าสิดึกอันนี้มาให้ข่อยใส่ไกลๆเนาะนี่
ปั่นพี่ปั่นน้องเฮากินนะครับพี่น้อง
เขาก็เลยเปิดสอง
โยนมาแม่ลำ
บ่ได้ว่าเด้
มันถือ รอบยาว
แม่ก็โยนใส่ไก่
ปานนี้
มันสิพากใส่ผู้
ผมก็บ่เคยว่าเหนียได้คักปานนี้จักเทื่อหรอกพี่น้อง ที่ร้อนเท่ากัน
ฮะ กวดโคกหาเบิ่งมันอยู่ขวดโคก
ในย่างหนึงกับอีกเครื่องกระสอบหัวอาหารกายเครื่องสอบหัวอาหาร
อยู่ในตู้เย็นบ่เฮ้ยแม่ตั้งไว้ซั่นเนี่ย
นะครับพี่น้อง
แม่ก็ลืมมองไว้
รอบใหญ่อีพ่อก็เต็มซ้ำหมอกออกเนาะ
สองสามยัดบ่รอ
สุดยอดเลยนะครับพี่น้องสุดยอดเลยนะครับ
แม่นเต็ มซ้ำใหญ่ๆหมอกกอกซ้อนคัก
ความ
คันมันมาก่อนหน้านี้แล้วโอ้ยได้กินยาพาราด้วยล่ะผมนี่ <laughs> แต่นี่ก็สิได้กินอยู่
ไม่ได้เนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เนี่ย
โอ้ไม่
เดียวปลาไปยังข่อยเลย
บ่ใหม่ว่าท่านได้ใหม่
ฮะเบิ่งตั้งอยู่นี่มีบ่
บ่ใหม่บ่ใหม่พี่น้องครับมากินข้าวนำกันนะครับ ข้าว
ข้างนอกข้างในพุ่นน่ะ
ฮ้อนๆตำบักหุ่งปิ้งปลาโอ้ยนักเลงไง
เห็นบ่
รักปลามาครับ
เห็นไป
ลากปลา อะลากปลาจักว่าสิห่อนั่งหน้าก็ได้บ่เป็นตาห่อได้หน้านี่แหม
มันหนาวเออนั่นละอันละล่าง
โอ้มันหนาว ทนความหนาวบ่ไหว
กวดกันเนื้อคอก
โอ้ตาข่อยกับนุ่งตะ
อ๋อไม่ยังกันทิม
จิ้มจิ้มจิ้มแม่นหยัง
ทิมไม่ยังกันทิม
ตั๊กแตนเอามาให้พ่อเบิ่งแหน่
กระแตน
ป่าเดี๋ยวบ่เดี๋ยวพ่อขับไปเบิ่งดอกเดี๋ยวพ่อขับไปเบิ่งปาดโธ่
เทียม
อันนั้นเด้
โอ้ย
อ๋ออัน
มีซ่านติอยู่
ของที่พุทธแม่นบ่ แม่นที่พุทธเอามาให้แม่นบ่
ยังแม่นแม่นของที่พูดเจ้าซ้ำมันขาวๆมา
นี่เด้เสื้อน้ำ นี่เด้
เฮ้ย
เลยน่ะ
นี่ซ้ำนึง
ซ้ำขาวๆว่า
เฮ้ย พ่อครัวเฮา <laughs> อันนี้นึ่งข้าวอยู่พี่น้อง นึ่งข้าว นึ่งข้าวอยู่ บ่มีเวลาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังวุ่นวายพายถุงกัน ม่วนกุ๊บเลย
มันสิบ่ทันเวลา
มันสิบ่ทันเวลา ม่วนกุ๊บเลยบาดนี้ ไป
มันสุกแล้วสิละนั่นปิ้งปลา
นี่ครับพี่น้อง
เอาเจ้าไปเฮ็ดกันไป
ปีละเทื่อ เทื่อละปี บ่คิดว่าจะมีมื้อ แต่ว่าตอนนี้ฟ้านั่นน่ะแหล่ส่ำกันแล้วกับหน้าพ่อใหญ่ตาย <laughs> หน้าผมกับหน้ากับฟ้าตอนนี้คือแหล่ส่ำกันเลยล่ะตอนนี้ <laughs> มืดตึ๊บมาเลย บ่คิดว่าสิตกจักเม็ดเลย ได้ยินแต่อันพ่อใหญ่สงกรานต์ลาวว่าพายุเข้ามื้อนั้นลาวว่า ผมคิดว่าในใจ โอ้ย ตั้งแต่เขาว่ามันเข้ามานี่หลายเทื่อมันก็บ่ตกอยู่ บาดนี้มันเอาอีหลีเลยบาดนี้ <laughs> บาดนี้เอาอีหลีบาดนี้
บอกกับพ่อสงกรานต์อยู่วัด
เดี๋ยว
โอ้ย ฝนก็ตกคักตกแน่แต่พ่อ เฮ้ย เขาว่ามันเข้าสามมื้อว่า เขาว่ามันเข้าสามมื้อ
จังว่าพ่อใหญ่
ไปทำอาหารซอยน้องซิมก่อน
ไปอาบน้ำไป จังว่าสิได้ไปซ้อม
เออ เออ เดี๋ยวบ่ยากนำ เจ้าเฮ็ดอาหารกัน
โอ้
ข่อยอาบน้ำ 2 นาทีเท่านั้นล่ะเนี่ย
หรือบ่อาบซ้ำก็แม่น
บ่อาบก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า
ไปท่านี่ล่ะ เบิดสากก็มาก่อน
อันนี้ก็แม่นอีกทีนี่ บ่ทันได้คั่วตัวนี้
แม่น
เอาคือบ่เอาน้ำใส่มันสิเก็ดแห้งเด้
เดี๋ยวสิพุ้นละ เดี๋ยวไปทางพุ้นละ เดี๋ยวจะคั่ว
โอ้ เอาน้ำใส่ลูก
เอา บ่ เอาน้ำบ่ใส่ดอก
เอาน้ำใส่ เฮ้
บ่แห้งดอก
โอ้ เฮ็ดปลาแดกเครื่องเจ็ดเลยแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดปลาแดกเครื่องเจ็ดเลย ครับพี่น้อง ก็สิกินข้าวแล้วผมก็สิไปซ้อมจักคราว คือพักเที่ยงแล้วก็สิมาคือกัน ส่วนทีมงานก็ลึงกะลาดมา แต่ว่าตอนนี้พ่อใหญ่บูดท่าน
มันเปิดได้บ่หนิง
ตอนนี้พ่อใหญ่บูดบ่ทันได้รู้เรื่อง เรารู้เรื่องไปนั่น
บ่ครับ บ่รู้
ไม่รู้เรื่องเลยจานบูดนี่
ก็บ่รู้เลย
แม่น เพอเมื่อวานนี่อันข่อยบอกเราอยู่ได้ว่าอันน้ำมาได้พี่ว่าซั่นดอก ข่อยก็บ่คิดว่ามันสิมาแฮงปานนี้ ฝายมันขาด
อันปลาทั้งคุณทุกไป
ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเฮาเฮ็ดกับข้าวกิน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องนะครับ ปีละครั้ง ครั้งละปีนะครับ พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกินข้าวแล้ว สิไปทำหน้าที่นะครับ มีเวลาก็คือจังสิมาจัดจวดจาดใหม่นะครับ เอาขอบคุณความฮักความแพงพี่น้อง สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่ผู้สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอบคุณอีพ่ออีแม่ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ค่ะ